สวัสดีครับ Captain Joe ครับ จากช่อง YouTube ครับ ตอนนี้อยู่ วัดปงสนุกใต้ครับผม ตำบลเวียงเหนือครับอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางนะครับ เช้านี้ พาเดิน ชมวัดปงสนุกครับผม ด้านบริเวณ หน้าวัดครับ ยินดีต้อนรับ เข้ามาในบริเวณวัด ก็ เจอ อุโบสถเล็กนะครับสวยงามครับ <coughs> ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ยี่สิบห้านาทีฮะ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะ วันนี้เป็นวันจันทร์ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนเจดีย์ฮะ ขึ้นได้หรือเปล่าฮะ เขายังไม่เปิดประตูฮะ แต่ด้านในไม่เข้าไปนะครับมันไม่มีอะไรอ่ะ เขาจะมาเที่ยวกันก็จะมาตรง เจดีย์นะฮะ อุโบสถก็ ยังไม่เปิดครับ ด้านข้าง เจ้าแม่กวนอิมครับ เจ้าแม่จามเทวีอ๋อมีนักท่องเที่ยวอยู่ด้านบนด้วย ครูบาเจ้า อะไรนะ <coughs> ปิสนูปิสนู อ่านยากนะ มีหลวงพ่อทันใจด้วยครับ อยู่ด้านนอกนะฮะ ตรงนี้เลยครับ แล้วเจ้าแม่จามเทวี แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมครับ ตัวนี้เป็นทางขึ้นนะฮะขึ้นลงฮะ แต่เขายังไม่เปิดเดี๋ยวเราไปขึ้นด้านหน้าก็ได้ ลมเย็นนะสบาย อากาศไม่ร้อนมากนะ นี่ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันอยู่ฮะ วันเสาร์อาทิตย์คน คนเยอะอยู่ฮะ ผมขับผ่านนะฮะ เดี๋ยวพาไป เดินฝั่งนู้นก่อนก็ได้ครับก่อนที่จะขึ้น <coughs> ประตูวัดเปิด ห้าโมงสามสิบครับ ปิดสองทุ่มครึ่ง แต่ก่อนศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นศาลหลักเมืองเก่า ประมาณนี้ฮะ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อย ประมาณนั้น แล้วเขาก็ย้ายไปตรง ตลาด เทศบาลสาม ศาลหลักเมืองนะครับ แต่ก่อนเขาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ย้ายไปข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้น เดี๋ยวพาขึ้นไปบน เจดีย์ครับ ตรงประตูก็จะมี ภาพวาด ลงรักปิดทองนี่ ประมาณนี้ครับ เป็นเทวดา รักษาประตูอะไรประมาณนั้น ตรงนี้เป็นเรือครับ ก็มีเทวดา โอเค วิสวัสดีครับ มีนักท่องเที่ยวด้วยครับ อันนี้ สวยงามครับ ประวัติผมจำไม่ได้นะ <laughs> ขออภัยครับ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปสี่ทิศนะฮะ เป็นพระพุทธรูปโบราณครับ โอเค แล้วก็มีพระนอน อยู่ตรงนี้ พระนอนองค์ใหญ่ครับ ก็ ห้ามจุดธูปเทียนนะฮะด้านใน มีคนไหว้พระอยู่ครับพูดเสียงดังไม่ได้ <laughs> ลองมาเที่ยวชมดูนะครับ ตรงนี้เป็นพญายักษ์ รักษาอยู่ครับ เจดีย์ครับ สวยงามครับ เจดีย์เก่ามากๆเก่าแก่ หลายร้อยปีครับ โอเคครับผม ถ่ายให้รับชมครับกลับมาบ้านก็ มากราบสักการะ พระธาตุอะไร ก็ดีนะครับสิริมงคลนี่ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ก็ คลิปนี้ก็ลำลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ